บรรยากาศเช้าๆนะครับ เช้ามืด กำลังจะสว่างแล้ว เป็นวันแรกที่ ปล่อยลูกเป็ดนะครับ ที่อนุบาลไว้ ในเล้าในคอกอนุบาล นะครับ ประมาณสามสิบ มากว่าตัวนี่แหละนะครับอายุสองสัปดาห์ ตอนแรกนึกว่าจะอยู่กับตัวใหญ่ไม่ได้ นะครับก็เป็นอันว่า ก็อยู่ได้นะครับ คือถ้าเราอนุบาลในคอกที่มันแคบๆนี่มันก็มันก็จะอึดอัดนะครับ มันแน่น เมื่อลูก เป็ด แข็งแรงในระดับหนึ่งนะครับพวกเราก็ สามารถที่จะปล่อยนะครับออกมาเพื่อ เลี้ยงกับ ตัวใหญ่ๆได้นะครับอันนี้ วันนี้ก็เลยถือโอกาสในการ ปล่อยลูกเป็ดนะครับ ออกมาอยู่กับตัวใหญ่นะครับซึ่งตัวใหญ่ตัวหนึ่งก็ ก็เป็นแม่ของเขาที่เคยเลี้ยงนะครับ โอ้นะครับตัวนำหน้า เป็ดส่วนมากก็จะมีจ่าฝูง นะครับในการ ออกหากิน นะครับ โอเคครับก็คง ใช้เวลาไม่นาน นะครับ ประมาณสัก สามเดือนสี่เดือนนี้ก็ โตเต็มที่นะครับสามารถที่จะ จำหน่ายได้นะครับเดี๋ยวนี้ก็มี ลูกเป็ดแล้วก็มีเป็ดที่อายุ ประมาณสองเดือนกว่าๆนะครับ ชุดนี้ประมาณหกสิบ กว่าตัวนะครับแล้วก็ชุดนี้ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ ก็เลี้ยงเล่นๆนะครับในครัวเรือน โอเคครับ